คนที่เสียประโยชน์คือกลุ่มทัวร์ ที่เวลาซื้อพื้นที่กางเต็นท์ พี่มาร้อยคน พื้นที่กางเต็นท์กับบัตรขึ้นคนละจุด พี่ซื้อพื้นที่กางเต็นท์ยี่สิบคน คนละหกสิบบาทพี่ save ไปละแปดสิบคนเป็นเงินเท่าไหร่
อืม
ซึ่งตรงนี้เราตรวจสอบไม่ได้เลย
อืม
แล้วพี่ก็ไปซื้อบัตรขึ้นร้อยคนจบพี่ขึ้นมากางเต็นท์ทัวร์ครับกระเป๋าแปดสิบคนฟรีๆตรงนี้
ไม่หัวหน้าแล้วข้อเท็จจริงมันมีบริษัททัวร์ที่มาทำอย่างนี้เยอะไหมหมายถึงว่าขึ้นมา
ที่มันเกิดปัญหาคือตรงนี้ บริษัททัวร์ที่นี่เยอะครับ
พาพาคณะขึ้นมาเที่ยวพานักเที่ยวขึ้นมา
ภูกระดึงนี่เป็นการท่องเที่ยวแบบกลุ่มเยาวชน
อืม
การท่องเที่ยวของของของภูกระดึงเนี่ยจะเป็นลักษณะทัวร์หรือโรงเรียนจัด
อ๋อเออแต่ใช่ใช่ที่มานี่ก็
ใช่ไหมฮะ
สี่โรงเรียนพอดีอย่างเนี้ย
ใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้เวลาซื้อซื้อซื้อพื้นที่กางเต็นท์ซึ่งลักษณะทัวร์แบบนี้จะมีเต็นท์มาเองหมด
สุรินทร์ขอนแก่นเยอะ
แล้วเวลาซื้อพื้นที่กางเต็นท์เนี่ยซึ่งแต่เดิมเนี่ยพื้นที่กางเต็นท์เนี่ยมันจะอยู่คนละจุดกับบัตรขึ้น ก็คือพื้นที่กางเต็นท์อยู่ตรงที่เดิมมาแหละ
อืม
ตรงที่ทำร้านสวัสดิการอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย แล้วก็บัตรขึ้นไปอยู่อีกจุดหนึ่ง เวลาคราวนี้พี่มาร้อยคน พี่มาที่นี่พี่บ่อยพี่เก่าละ พี่ก็ซื้อพี่มาร้อยคนพี่ไปซื้อพื้นที่กางเต็นท์ยี่สิบคน
อืม
มียี่สิบเต็นท์ยี่สิบหลัง ยี่สิบคนพอ ใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปซื้อบัตรร้อยคนตรงนี้รัฐเสียประโยชน์
อืม
แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าแล้วหัวหน้าเอามารวมจุดเดียวกันมันจะป้องกันยังไง
มันจะโกงไม่ได้เพราะพี่ซื้อพื้นที่กางเต็นท์ยี่สิบคนผมจ่ายบัตรพี่ยี่สิบใบ แต่อีกแปดสิบคนขึ้นไม่ได้
อ๋อ
ถูกไหมฮะเพราะพี่ไม่ได้ซื้อพื้นที่กางเต็นท์
อ่า
ถูกไหมฮะอันนี้ผมป้องกันการการโกงที่ผลประโยชน์ของรัฐ
คือแต่ก่อนมันต้องค่าขึ้นด้วยแล้วก็ค่ากันเต็นท์ด้วย
ถูกมันจะต้องคู่กันไงพี่
อ่าอ่า สองอันอ่า
พื้นที่กางเต็นท์พี่หนึ่งคนพี่ก็ต้องได้บัตรหนึ่งใบ
เขาแต่ที่หัวหน้าพูดนี่หมายถึงว่า คือพื้นที่กลางเต็นท์อำคือขึ้นเอออำเหมือนกับอำ
เขาอำ คือที่ผ่านมาเนี่ยภูกระดึงรัฐเสียผลประโยชน์จากตรงนี้เป็นมูลค่ามหาศาล
ซ่อน อืม
ปีภูปีหนึ่งยอดนักท่องเที่ยวภูกระดึง ขึ้นประมาณห้าถึงหกหมื่นคนแต่ยอดพื้นที่กางเต็นท์ไม่ถึง
อืม
น้อยกว่ากันมาก ตรงนี้รัฐเป็นรัฐผมทำเพื่อให้รัฐได้ประโยชน์
อืม
ที่ผมเอามารวมที่เดียวเนี่ยอาจจะล่าช้าบ้างหรือติดขัดบ้างแออัดบ้างในช่วงแรกแต่รัฐไม่เสียผลประโยชน์